อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องหน่อยนะอันนี้อันนี้เครื่องเจ้าของเดียวกันนะครับเครื่องนู้นกับเครื่องนี้นะครับ ก็สาเหตุทำไมถึงเอามาต้องมาสองเครื่องนะครับ โอ้โอ้ดูนะครับนี่แรงนะครับ แรงจัดดูฝาแตกนะครับ
แต่แต่หมุนได้มีแรงอัด
เออ เออ
มันน่าจะทะลุออกมาข้างหน้าเนี่ย
เอ้านี่ตายถังกระโบ แม่ ก็อันนี้เจ้าของเขาจะเปลี่ยนไปใช้เป็นตัวร้อยยี่นะครับ อัพเป็นลูกร้อยนะครับพร้อมทำสี อ่าอัพเป็นลูกร้อยแต่เครื่องนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเอาอะไรบางชิ้นไปอย่างเช่นแคมนะครับ แคมแล้วก็ลูกเบี้ยวชุดไร้ข้างนะครับ อ่าก็จะไปใส่เครื่องนี้ ก็คือเครื่องนี้ก็ทำเต็มเหมือนเดิมเขาเรียกว่ายังไม่ยอม <laughs> ยังไม่ยอมยังไม่ยอม แต่ <laughs> เป็นคนอื่นได้เล่นคูต้าหมดแล้วนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยว อันนี้ก็จะคว้านอ่างเป็นลูกร้อยมิลเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวให้ช่างเขารื้อแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องมารื้อเครื่องนี้เพื่อสลับจะเอาก้านนะครับเพราะว่าก้านตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปใหม่ ได้ไม่กี่เดือนนะครับเนี่ย เนี่ยคือข้อเสียของยันมานะครับ บางทีตับเป็ดชอบขาดแล้วก็ก้านขาดนะครับแต่ก้านนี้เขาเก็บไว้ก่อน อ่ะโอเคนะครับผม นะครับก็ สำหรับอ่างยันมานะครับก็ตอนนี้อ่า คว้านเรียบร้อยนะครับใส่ ลูกร้อยมิลนะครับ อันนี้เป็นอ่างร้อยยี่นะครับอ่าก็คือต้องคว้านนะครับถ้าไม่คว้านนี่คือไม่ได้เราดึงปอกไม่ได้นะครับเพราะปอกมันบางนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเหลือนะครับเอาไปขัดทำสีนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยอ่ะโอเคนะผม <coughs> นะครับก็เดี๋ยวมาดู อ่าข้อนะครับข้อร้อยยี่นะครับก็อันนี้ เดี๋ยวจะแปลงน็อตนะน็อตตัวนี้นะครับไอ้น็อตตัวตัวต้นต้นเหตุต้นเรื่องเลยนะครับนี่โอ้โหชอบขาดนะครับนี่มันอยู่นี่ ก็จะเปลี่ยนเป็นอ่าน็อตใหญ่เนาะอันนี้มันเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับก็จะใส่เป็นเบอร์สิบเก้า อ่าเป็นของร้อยหกสิบนะครับให้มันโตกว่านี้ เพราะว่ามัน พอเวลามันขาดขึ้นมาแล้วเนี่ยมัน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 เสียเยอะนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเจาะใหม่นะสตาร์ทเกลียวนะครับแล้วก็เจาะขยายรู อันนี้แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ อ่าน็อตนี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับดูครับดูตัวดูตัว อ่ะเทียบกันนี่เห็นเลยนะครับนี่นะครับตัวเล็ก กับตัวใหญ่นะครับ ก็เบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบเก้าแล้วกันนะครับอ่าความใหญ่นะ อันนี้ก็ จบปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าบางทีอ่าผมเคยนะเคยแบบว่าใส่มาก่อนนะแล้วก็เชื่อมติดเลย มันก็ไม่อยู่นะครับ รอยเชื่อมมันก็ไม่อยู่ อ่าก็เลยมาแปลงเป็นน็อตใหญ่ดีกว่าเปอร์เซ็นต์การขาดก็ จะดูดีกว่านะครับ อ่ะโอเค โอ้เสียลูกปืน อ๋อลูกปืนยังไม่ได้เปลี่ยน อ้าวโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้เป็นไงดูที่แคมเป็นไงบ้างอะ สึกมาแล้ว อะไรวะ ไม่เงาปิ้ง โอ้โห
สามนี่ไหน
ใช้มาตั้ง หกปีไม่เหรอ แต่เครื่องมึงทำไปไม่พอเดือน <laughs> โอ้โห ต่างกระจายนะครับนี่ อยากไปเห็นโลกภายนอก อ่ะโอเคตอนนี้ลูกสูบนะครับอ่าไปใส่เรียบร้อยนะครับนี่ อ่าอันนี้หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ข้อใส่แล้วเรียบร้อยอันนี้ก้านเป็นของ เอ็น แอล อาร์ นะครับก้านนะครับอ่า ก้าน เอ็น แอล อาร์ ก็ ก้าน เอ็น แอล อาร์ นี่เป็นรุ่นหัวหนานะเป็นตัวใหม่นะครับหัวหนานะครับก็โอเคนะใช้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะเริ่มประกอบแล้วตอนนี้ฝาสูบกำลังอ่าแยงแยงฝาอยู่นะครับ นี่ นี่แยงหรือเกี่ยให้เรียบเลยเนี่ย
เออเสียเรียบ
วาล์วก็สามแปดสี่นะครับก็แนะนำนะครับสำหรับยันมาผมว่าเอาแค่นี้พอนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้แค่นี้นะครับวาล์วนะครับมาวาล์วใหญ่หมด <laughs> ใช้ไปต่อ อ่าพูดเล่นนะครับอันนี้คือมันใหญ่เกินมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะสำหรับยันมานะครับ กลัวกำลังมันจะไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ขออนุญาตอีกแป๊บนึงครับผม อ่ะนะครับเฮ้ย เฮ้ยหมกอะไรเขาปะเนี่ย
อะไรวะ
เฟืองทองแดงนี่หว่า เอามาจากไหนเนี่ยเฟืองเนี่ย
เฟืองเก่าเว้ย
เอาเลย แหม แสดงว่าเฟืองทองแดงนี่คือเฟืองไล่เบาแน่เลยเนี่ย แล้วตุ่มตุ่มมามาใส่ครบเลย อ่ะ ตุ่มสำนักไหนไปดูดิ เอ๊สวยอยู่นะอืมอ่ะ
อืมสวย
พูดดูแล้วน่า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 จะนานแล้วแหละตัวเนี้ยเพราะว่ามันจะมีแต้มตรงบนอยู่เห็นไหม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นี่วาล์วหรืออะไรเนี่ย ดูให้พ้นเด้อ
เออรุ่นเก่าดีเลย
ฮะ
รุ่นเก่าดีวะ
อะไรลุงเก่า
เนี่ย ยังแค่หกเหลี่ยมเลย
เฮ้ ช่างเดี๋ยวเอาขดใหญ่ลงดีกว่ารถแคมอะ อย่าเสี่ยง <laughs> เดี๋ยวหักโบ๊ะไปขึ้นมาอีกขดใหญ่ลงเลย ขดใหญ่ลงได้นะ อ่านะครับก็มาดูเครื่องเสียน็อตนะครับตอนนี้นี่ถังเรียบร้อยนะครับ มันเสียแล้ว นี่นะครับ สีแดงนะครับสีแดงเดิม นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้แปลงก๊อกด้วยนะครับเป็นระบบ อี ที นะครับก๊อกคูต้าอันนี้จะจบเลยนะครับเรื่องน้ำมันน้อยแล้วไม่ลงนะครับ <coughs> นี่ นี่กำลังกึ่งโม่ออกนะครับ เต็มระบบเหมือนเดิม ยังไม่เข็ดนะยังไม่เข็ดนะครับอ้าวได้จัดไปครับผม อ่ะนะครับก็สำหรับเครื่องเซียน็อตนะครับเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวลองติดได้ฟังเสียงดู ดูดิจะติดง่ายไหมนะเฮ้ย รถแคมซะด้วย แหมเสียงเฟืองดังหน่อยนะครับ สงสง แป๊ดแป๊ด แป๊ดอ่านแป๊ดแล้วอีกนิดดิอีกแป๊ดนึง <laughs> อ่า เร็วเลยอีกแป๊ดอีกแป๊ดอีกแป๊ดไม่ต้องล้นติดแล้ว ชักต่อก็ค่อยๆค่อยๆผ่อนแล้วเร่งลงผ่อนแล้วเร่งลงลองดู รถแคมเนี่ยติดยากแล้วเนี่ย เออ เร่ง ตรงนี้ควันขาวเยอะไหม อันนี้ลูกร้อยมิลแคมเบอร์สองนะครับ หมดแก้วหูเลย น้ำมีเหรอเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ เสียงก็ประมาณนี้เนาะก็จะติดยากที่แรกครั้งหนึ่งนะครับที่สองก็จะติดง่ายแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นแคมเบอร์สองเบี้ยวประมาณหนึ่งฟันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนทักมาเบอร์นี้นะศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ